ก็ครับผมโอเคครับผมก็กลับมาพบกับผมกับ ไกด์วันเกมเมอร์ทีวีนะครับผม ทีวีมาไง ช่างมันผมก็ลืมตัวอย่างนี้แหละโอเคครับผมที่บอกว่าคลิปหน้านี่ไม่ใช่หมายถึงในการปัดคลิปไปนะฮะ ก็ผมจะลองอัดดูเพราะว่าผมเพิ่งลองตั้งค่าตัวอัดใหม่นะครับผมด้วย Megaman Mobile ครับผมภาค 6 ก็ลองสักด่านนะผม เล่นเป็น normal นะ เพราะว่า normal สามารถเล่นต่อได้เรื่อยๆไงผมจะได้ลองดูด้วยว่า ถ้าอัดในคุณภาพเท่านี้ภาพมันจะเป็นยังไงเพราะผมอัด แต่การเล่นปะไปผมก็ตั้งทุกอย่างให้ต่ำไงภาพมันก็เลยแบบ อยู่ในระดับต่ำอ่ะ โอเคครับ ตัวไหนดีเอ่ย เอาไอตัวนี่ อย่ามาตัวไม่เห็น ก็โอเคนะฮะยังโอเคอยู่ อุ๊ยไอแดง ก็ที่ผมเลือกเกมนี้เพราะว่าเกมมันไม่น่าแหลกไงผมดูคุณภาพของ ตัวภาพว่ามัน เท่าไหน ตายไปซะ อุ้ยอึ๊บอุ้ยอุ้ย พลาด ยิง อึ๊บ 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 โอ้ยโอ้ย ค่อยงี้ไงผมก็เลยปรับเป็น normal อ่ะ ชิ มา อึ๊บโอ้ย ไม่ได้แดก โอ้ย โอ้ย มันยิงยากยิงเย็นครับผมประเด็น โห อึ๊บ ภาคนี้มันดูเหมือนว่ามันจะขาดสไลด์นะฮะ วิน้ำ โดนทีก็อาจจิ้วๆได้เลยนะครับผม อึ๊บ ยิงอะไร โอเคครับ ไปต่อครับผม อึ๊บ อือ โอ้ อึ๊บ ไม่ได้แดกกูหรอก ฮ่าฮ่า เอาไปแดก อุ้ยไม่โดน โอ้ย ถ้าโดนหนาแล้วมันจะตายอะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เจ๊ ขาเลยแล้วกัน จบ ไปครับผมถึงบอสแล้ว มาสิ โจกากอุ้ย อุ้ยโหดอยู่โหดอยู่โหดอยู่ โอ้ยตายแน่ ทุกดอกกูก็ตายใช่ไหม อ๋อ ผมรู้ละ ต้องโกงหน่อย ปรับเป็น normal แม่งเลย นี่ช้าลง มา โอ้ย โอ้กระโดดพร้อมกูอีก โอ้ย โอ้ย ไปมั่ง โอ้ย มา อุ้ย ตายไปดิ เฮียเฮียเฮีย เก่ง กูเก่ง ไอ้เหี้ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเนี่ย Yes. You get we spare ปลดล็อก achievement ยามาโตะแมน โอเคครับผม ก็เป็นการทดสอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูคลิปอีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็ ก็นะครับผม แค่นี้แหละครับผม ก็รอดูคลิปหน้าครับผม เพราะว่าต่อไปก็น่าจะเป็น ไม่ Five Nights at Freddy's คืน 3 ก็ ดังกันปะ chapter แรกนะครับผม แค่นี้ครับผม บ๊ายบาย